สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบพ้อกันคือเก่าคือเดิมครับ กับรายการแรลลี่อีสานสามผานจวดครับพี่น้องครับ ครับผม มื้อนี้ครับผมสิพามาเบิ่งการทำงานของระบบไฮดรอลิกครับพี่น้องครับ ยกหน้ายกหลังนะครับ เครื่องเฮาก็ติดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ผมสิให้เบิ่งระบบไฮดรอลิกด้านหลังนะครับ นะพี่น้องเนาะ อันนี้กดลงครับ อันนี้กดขึ้นครับ ผมสิอธิบายให้ฟังนะครับพี่น้องครับ อันนี้กดขึ้นครับ กดขึ้น กดขึ้นนะครับเนาะพี่น้องเนาะ กดลงครับ แล้วระดับต่ำสุดก็สิประมาณนี้ครับ ต่ำๆ เลยครับพี่น้องครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็สิประมาณนี้ ตัวนี้เฮาไว้เร่งเครื่องนะครับ มันก็เลยช้าหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวข้างหลังครับพี่น้องครับ ตัวยกผานเนาะพี่น้องเนาะ ตัวด้านหน้าครับ ด้านหน้า ด้านหน้าคือตัวนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ด้านหน้านะครับเนาะพี่น้องเนาะ ยกแขนได้เลยครับพี่น้อง สุดซอยแล้ว สุดกระบอกเลยครับ แขน รอบนี้นะครับ ตัวได้ครับพี่น้อง สิใส่ตีนครับพี่น้องครับ ตัวได้หลายครับ ประมาณนี้ครับ เอาเรื่องพี่น้องครับ ตัวนี้ผมใส่สายพานเดียวครับพี่น้องครับ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่กับรายการแรลลี่อีสานสามผานจวดครับมื้อนี้ครับ ลาไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากมาจากทำการทำงานครับ ไปตัดเฟืองครับพี่น้อง ตัดข้าว ตัดหญ้าออกจากข้าว หญ้าหลายแฮงครับ พี่น้องคนใดสนใจครับพี่น้องครับ อยากให้ผมเฮ็ดให้นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมก็เปิดรับลูกค้านะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าผมกลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับ
ป๊าป๊าให้หนูไปซื้อขนมหน่อย
เดี๋ยวป๊าป๊าพาไปซื้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ จั่งมาพ้อกันใหม่ครับ กับรายการแรลลี่อีสานสามผานจวดครับ โอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ